เฮ้ยคุณ ไหนคุณบอกว่าจะนอนโซฟาไง
โอ้ยก็นอนโซฟามันปวดหลังอะ เตียงก็ออกจะกว้างขนาดเนี้ย นอนด้วยไม่ได้อะ ฮะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ผมทำอะไรคุณไม่ลงหรอก ผู้หญิงบ้าอะไรก็ไม่รู้นอนกลนอย่างกับหมู น้ำลายก็ไหลยืดเป็นทางเลย เนี่ยคราบยังอยู่เลยเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ คุณพูดอะไรของคุณ
ยังเช้าอยู่เลย มานอนต่อเถอะมามาเร็ว มาเร็ว แล้วใครโทรมา ฮะ ไม่เกรงใจคู่ผัวเมียที่เพิ่งแต่งงานกันวันแรกเลย
ฮัลโหลค่ะพี่เมฆ กับแป๊บนึงนะคะ จันกำลังคิดถึงพี่เมฆอยู่พอดีเลยค่ะ พี่เมฆโทรหาจันมีอะไรหรือเปล่า
พี่ไม่เห็นข่าวจันแต่งงานน่ะ พี่นอนไม่หลับเลยจัน พี่รอจนที่เมืองไทยเช้าแล้วพี่ก็รีบโทรหาจันเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจันจันแต่งงานกับ จันแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นได้ยังไง หืม
เขาชื่อสิชนค่ะ
เขาจะชื่ออะไรก็ช่างจัน แต่จันแต่งงานกับเขาไม่ได้ จะรู้จักเขาดีแล้วเหรอ
คือ มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ จันก็เพิ่งรู้จักเขาไม่กี่วันนี้เองอะ
พี่ไม่เข้าใจอะรู้จักกันไม่กี่วันรู้จักกันไม่กี่วันแล้วแต่งงานกับเขาได้ยังไง
พี่เมฆใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งโมโหนะ เดี๋ยวจันจะเล่าให้ฟังค่ะ
พี่เมฆงั้นเหรอ ตอนนี้คุณเป็นของผมแล้ว ต่อให้มีอีก10 เมฆ ก็เอาคุณไปจากผมไม่ได้แล้วล่ะอิงจันทร์
พี่ว่าผู้ชายคนนี้ไม่น่าใช่คนดีนะจัน เขาต้องมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงอยู่แน่ จัน จันต้องระวังตัวเอาไว้มากๆนะ
ค่ะพี่เมฆ พี่เมฆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จันจะระวังตัวค่ะ ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะพี่เมฆจันต้องวางสายแล้วอะ ถ้ายังไงพี่เมฆรีบนอนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงจันจันเอาตัวรอดได้ค่ะ
จ้ะ ถ้ามีอะไรก็โทรปรึกษาพี่ได้เสมอเลยนะ
ค่ะ take care นะคะ
ตื่นมาคุยกับผู้ชายคนอื่นแต่เช้าเลย นี่เหรือพวกผู้ดีเขาทำกัน
พี่เมฆไม่ใช่คนอื่น เขาเป็นพี่ชายฉัน
เหรอ เชื่อตายละ
แล้วคุณอะ มายืนฟังคนอื่นเขาคุยโทรศัพท์เนี่ย ไม่มีมารยาท
คนอื่นที่ไหน ลืมอะไรหรือเปล่า ผมเป็นสามีคุณนะ
เป็นสามี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเจ้าของชีวิตฉันนี่ สมัยเนี้ย เขาหมดยุคเมียทาสแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันจะไปอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วก็มากินข้าว ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ
BUGABOO อินเตอร์